สวัสดีครับพี่หมอ
สวัสดีค่ะ เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับเคสนี้ เคสนี้เนี่ยเป็นเคสพิเศษเลย เพราะว่าเรามีการเลาะสารเหลวร่วมกับการเสริมคางนะคะสำหรับใครที่อ่ะเสริมได้ด้วยหรออะไรแบบประมาณนี้นะคะ ของเราก็มีตัวอย่างหลายเคสเลย ยิ่งถ้าเกิดเป็นเคสนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีความห้อยมีความเป็นก้อนนะคะ แต่เราก็จะเห็นว่าโครงหน้าเนี่ยของลูกค้าเนี่ยคางจะมีความสั้นแต่เป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็พอจับดูเนี่ยเราจะเห็นว่าสารเหลวบริเวณนี้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ถ้าเคสนี้เราเลาะอย่างเดียว คางเราอาจจะสั้นลง อาจจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความกังวลว่าเออหน้าดูสั้นลง ลูกค้าเลยอยากเสริมเพื่อให้มาทดแทนตัวสารเหลวที่มันเป็นก้อนออกไปนะคะ ถ้าดูด้านข้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก้อนมันยื่นมาข้างหน้า แล้วก็ห้อยลงมาข้างล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่เลาะสารเหลวเฉยๆตรงตรงนี้จะยุบลงไปตรงข้างล่างก็จะยุบลงไป แต่ว่าอาจจะทำให้ดูสั้นหรือถอยมากๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเสริมซิลิโคนก็จะทำให้ตรงบริเวณปลายเนี่ยยาวขึ้น แต่ว่าตรงบริเวณด้านข้างและด้านหน้าที่มันห้อยคล้อยเนี่ยมันดูกระชับขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เช่นเดียวกันนะคะ เราก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยถ้าเราเอาออกไปปุ๊บคางอาจจะสั้นหรือถอยมากจนเกินไป เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหลังจากทำเสร็จนะคะจะเป็นแบบไหนนะคะ จะได้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม นี่อ่าสิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือว่าคางเนี่ยมันจะยาวขึ้นกว่าเดิมนะเป็นการเสริมด้วย แต่ว่าข้อเสียอื่นๆที่มีของเก่าก็คือเราจะเห็นว่ามันมีความเป็นก้อนเนาะ มันดูห้อยมันมีคล้อย ตอนนี้เนี่ยตรงนี้มันดูกระชับมากขึ้น สองฝั่งเราจะเห็นความกระชับเลย รับกับหน้าเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันดีกว่า นี่นะคะ นี่เราจะเห็นว่าคางดูยาวขึ้น นะคะ แต่ไม่ทิ้งความห้อยความเป็นก้อนแบบเดิมแล้วนะคะ เราก็จะมีการแต่งเนื้อส่วนเกินออกไปนะคะทำให้กรอบหน้าอ่ะดูขยายกว้างๆนิดนึงอ่ะเราก็จะเห็นว่ากรอบหน้ามันก็จะตรงเป็น curve มากขึ้นนะคะ ไม่ห้อยไม่คล้อยแล้วนะคะสวยงามมากๆเลยอ่าอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะ ใช่ สวยงามมากๆเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเดิมจากคางที่เป็นก้อนที่ห้อยยื่นแบบนี้นะคะอ่ะเราจะเห็นว่ากรอบหน้าดูสวยชัดนะคะ การเสริมซิลิโคนจะทดแทนกับซิลิโคนคางเอ่อกระดูกคางที่ถอยออกไปนะคะทำให้ตรงบริเวณนี้มี curve นิดนึงนะคะทำให้หน้าดูยาวดูมีมิติมากขึ้นนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ชอบมาก
ทรงถูกใจเลยนะคะเห็นชิ้นเนื้อแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อื ก็ดีใจที่ชอบนะคะคางละมุนคางสวยมากๆเลยนะคะ ตอนแรกลูกค้ามาเลยมา request หมอเลยว่าขอเสริมนะ ของเดิมของเดิมที่แม่ให้มาเดี๋ยวกลัวจะสั้นเกินไปเนาะเราก็จัดการให้แบบละมุนละมุนแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเนาะจริงๆปรึกษาได้ทุกรูปแบบของใบหน้าเลยนะคะ คางสั้น คางห้อย คางคล้อยนะคะ จัดการได้นะคะฉีดสารเหลวมาคางยาวแต่ว่าไม่อยากจะให้มันสั้นมากเกินไป อาจจะมี option ในส่วนของการเลาะบวกกับการเสริมเนาะเพื่อให้ปรับให้เข้ากับหน้าเรา เพราะบางคนที่ฉีดมาแล้วห้อยเนี่ยเดิมๆอาจจะมีแบบคางถอยคางสั้นได้นะคะ ไม่อยากให้เป็นคางเดิมก็สามารถทำแบบเทคนิคนี้ได้นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางช่องทุกช่องทางได้นะคะ ที่ SOPERF CLINIC กับหมอพีชนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย